สวัสดีครับ inside บอลไทยวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลีกที่กินโค้ชมากที่สุดนั่นก็คือลีกไทยเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปดูไหนไกล ซึ่งล่าสุดผ่านมาแค่ สาม นัดเท่านั้นครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนตัวหัวหน้าผู้สอนหรือว่าเฮดโค้ชเรียบร้อยแล้ว โดยทีมนั้นก็คืออุทัยธานีนะครับ ก็ต้องบอกว่าช้างป่าห้วยขาแข้งเนี่ยสามนัดยังไม่ชนะใครนะครับ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโบจักรพันธ์ปันปี แล้วก็โค้ชต่ายสราวุธจันทพันธ์นะครับซึ่งล่าสุดบอร์ดบริหารก็ไม่ทนนะครับ แม้ว่านัดล่าสุดจะผลงานดีนะบุกเสมอแบงคอกได้ศูนย์ต่อศูนย์แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เสมอราชบุรี หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บุกแพ้ลำพูนไป ศูนย์ต่อสอง นะครับก็ล่าสุดครับปลดเรียบร้อยนะครับโค้ชคู่ไปแล้วนะครับเป็นทีมที่ปลดโค้ชเร็วนะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแข่งแค่สองนัดก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ได้โค้ชโบ้เนี่ยนะครับมานั่งนะครับสำหรับอุทัยธานีซึ่งล่าสุดครับมีการแต่งตั้งมิลอสโจซิชนะครับซึ่งเป็นอดีตกุนซือของทีมใหญ่ๆหลายทีมอย่างนครราชสีมาราชบุรีแต่ที่ทำผลงานได้ดีก็คือเมืองทองนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่ามิลอสโจซิชกุนซือชาวเซอร์เบียนะครับวัย ห้าสิบหก ปีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการลูกหนังของไทยมาอย่างยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูว่าจะมากู้วิกฤต จริงๆก็ยังไม่วิกฤตนะครับมันเพิ่งเริ่มมาแค่สามนัดแต่ว่า ทางบอร์ดบริหารไม่ทนซะแล้วนะครับก็ต้องดูว่าผลงานหลังจากมิลอสโจซิชเข้ามาคุมทีมโดยจะประเดิมนัดแรกครับในวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเปิดบ้านเจอกับอดีตทีมเก่าที่เคยคุมทีมอย่างสวัสดิ์แคทนครราชสีมาดูแล้วผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรและมิลอสโจซิชเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่โค้ชคนแรกที่ได้เข้ามาทำหน้าที่กุนซือใหม่ในไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าผลงานของอุทัยธานีรวมถึงทีมต่อไปในไทยลีกทีมไหนจะมีเด้งกุนซือกันอีกซึ่งก็ดูแล้วเข้าข่ายหลายๆทีมเลยนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามกันครับ